ไหม
ลุงเอครับวันนี้วันเกิดผมอวยคมให้ผมหน่อย
ครับ น้องเขามีแต่อวยพรครับเขาไม่มี birthday มาอวยคมกันหรอกครับ
ลุงผมเสียใจมากครับลุงแฟนผมปกติจะชวนไปเที่ยวแต่วันนี้ไม่ชวนเลย
เป็นอะไรอ่ะ อ่า ทำไมอ่ะ
เสร่อยุ่งไรอีซัส
เนี่ยเนี่ยแล้วมึงจะเล่าหาพ่อมึงเหรอ
จากงานวิจัยเผยว่าไม่ว่าจะโดนหลักสิบหรือหลักพันก็ไม่ได้ท็อกรูสุโก้ยเอออยู่ดียิ้มทำไม
ว่า เอา
หนูชอบลุงเอมากๆเลยค่ะไม่มีสาระเลยค่ะหนูหมดหลายบาทแล้วค่ะท้อแท้กับลุงเอมากๆเลยค่ะ
จริงเหรอคะ
ลุงเอครับจีบีดดีจริงๆครับ
เห็นไหม
ลุงผมกินห้าวันแล้วยังไม่ลงจากเสาไฟเลยครับ
เฮ้ย น้องมึงไปเช็คนะลุงมึงไม่ได้เกี่ยวกับจีบีแล้วล่ะเกี่ยวกับอย่างอื่นละ
ลุงเอเคยคิดสงสัยไหมครับว่าถ้าครูตีแล้วเปิด
ครับ
damage สะท้อนกลับโดยการเอาจูดีฟาดปากครูไหม
น้องครูเฮียเลยเปิด damage สะท้อนกลับได้มึงรีเบียวไปหมดอะ
เฮซานตาเอเต้นนาลอยเด้ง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 หวัดเคิร์ฟ
สวัสดีครับ
ซานต้าหล่อมากเคิร์ฟ
เฮ้ย
กูไม่ได้ชมเมือง
อ้าว
หยอกหยอก
เฮ้ย
ยิ้ม ซานตาเบ
มึงเลยสารตะเบ้ไอ้เฮีย
ลุงครับลุงครับสาระนะครับลุงเคยคิดอยากบรรลุธรรมนอนให้รถบดถนนมาบดหำไหมครับ
ครับ ครับ น้องมันจะบรรลุธรรมได้จริงเหรอนอนให้รถบดบดไอ้สัตว์เป็นปลาหมึกบดไอ้เหี้ย
ลุงเอครับผมขอเอาแท่งมหัศจรรย์ยัดรูน้ำเสียของลุงได้ไหมครับ
มัน มันบรรลุธรรมยังไงวะ มันมันบรรลุธรรมได้ไงวะนอนให้รถบดบดเนี่ย
ลุง call center สวัสดีค่ะกรุณาเลือกเสียงที่คุณชอบหนึ่งปียอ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 งสองโมไดโมไดสามเออ
สวัสดีค่ะ เอาเป็นโมไดโมไดแล้วกันครับ
ลุงอ้วนเคิร์ฟ
ครับ
ลุงเอคีบผมแชร์ไลฟ์ให้แล้วนะครับกลุ่มคนตาบอด
ครับ เออแชร์ไปเถอะไอ้เหี้ย
ลุงเอครับผมมีคำถามครับ
ครับคำถาม
ตอนที่ทำธุระในห้องน้ำเคยเบื่อเบื่อถักเปียหมออ้อยตัวเองไหมครับ
คือกูไม่เหลือน้องกูไม่เหลือให้ถักแล้วกูพูดตรงๆ
ผมโกงต่อประจานนะครับลองสั่งอีห้าเวกฟู่มาแล้วจุ่มน้ำไม่เห็นฟู่เลยครับอุตส่าห์ซื้อตั้งเป็นหมื่นเครื่องหมายสี่เหลี่ยมปลอม
น้องคนละฟู่ไอ้เหี้ยคนละฟู่แล้ว อีห้าไม่ฟู่จุ่มน้ำไม่ฟู่พ่อมึงเถอะ
ยูบัฟฟาโลมีคนบอกว่าถ้าท้อให้ไปคุยกับนก
ไม่ใช่เม็ดฟู่ จำไม่ได้ นกบอกจิ๊บจิ๊บ
ผมไปคุยกับนกกาเหว่ามันบอกให้ว่าวผมว่าวแตกไปสามน้ำ
มึงไปคุยกับนกกาเหว่าไอ้เหี้ย
แล้ว นัดเปิดบริสุทธิ์ก่อนเที่ยงคืนขอสาวที่มีผัวแล้วลูกสองได้ยิ่งดีขอบคุณครับลุงเอ
น้องเดี๋ยวนะ นัดเปิดบริสุทธิ์ สาวลูกสอง
ซานต้าที่ว่าใจดียังไม่สู้พี่ที่มีใจเดียว
มึงจะเปิดกันยังไงวะ กูมึงสับสนในชีวิตอะเฮ้ย
เด็กจำไว้นะคนโตเขาไม่ด่าพ่อแม่กันแล้วโคตร่พ่อโคตรแม่สิเอ
ใช อืม แต่กูมีสมองไงเหรอ
จากผลวิจัยเผยว่าเฉาก๊วยชากังราวกับวิชากังฟูไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกันแต่อย่างใด
อ่ะ น้องมึงมานักวิจัยอีก <laughs> ทางลาวกับกังฟูมันจะไปเกี่ยวเหี้ยอะไรกัน
ลุงเอครับ ลุงเอครับ
ครับ
ลุงเอครับ
ครับ
ลุงเอครับ
ครับ
ลุงจะเสียงดังทำไม
โคตรแม่นอ่ะ เอา
เมืองพูดเอ้าอีกล่ะ
เอา
หยอกหยอกครับรักมุกอวนลุงเอครับ
ครับ
ลุงเอครับ
ครับ
ลุงเอครับ
ครับ
เอ
เออ
เอเรียกไม่ได้ยินหรออ๋อลืมเปิดเสียง
ได้ยิน เอา ให้กูแหกปากตั้งนานมึงลืมเปิดเสียง
ลุงเอครับฮือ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 
ผู้จัดการทีมชอบตีกอล์ฟ มึงเอาง่ายๆเลยเป็นอะไรอ่ะ
เสือกฮือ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 
อืมนั่นนะ กูไม่เสือกแล้วไอสัตว์ กูไม่เสือกแล้วกูไม่ถามแล้วต่อไป
โอลุงคอสเป็นอาจารย์ร่มไม้หรอครับพี่ไม่ได้รักน้องพีรักแต่เจ้าแบแบบูเครื่องหมายสี่เหลี่ยมจากกลุ่มคนรักงูจงอาง
มึงมีความสุขแล้วเนี่ย ไม่ใช่ครับ พี่ไม่ได้รักน้อง
ผีบ่าวผีบ่าวน้องสาวซื้อ่มา
พี รักแต่แบแบบูเอ้
ลุงเอครับเคยคิดไปวันพีชไหมครับว่าลูฟี่เคยเอาจูดี้ยืดแล้วยัดรูสวรรค์ตัวเอ้งไหม
ย ออดา ออเด เพื่อนเอ ยคือจังเสยจังสัน
พรุ่งนี้เดี๋ยวผมส่งขนมไปให้นะครับหนมนะหนมนาว
จังสันกันสักว่า ในเวลา ว่างๆก้อนแก้มควงกันบรรยากาศ
ขออนุญาตนะครับลุงเอคือพอประจานนะครับลองสั่งอีห้าเวกฟู่มาแล้วจุ่มน้ำไม่เห็นฟู่เลยครับอุตส่าห์ซื้อตั้งเป็นหมื่นเครื่องหมายสี่เหลี่ยมปลอม
อยู่นะ น้อง น้องน้องเขา น้องอีห้าเม็ดฟู่เขาเป็นไม่ใช่เม็ดฟู่ไอ้เหี้ยไม่ทัน
ไลฟ์นี้สนุกมากเลยค่ะมีบังโตมาไลฟ์ด้วยค่ะเพลินมากเลยค่ะฟังเสียงธรรมชาติชิวๆค่ะไซ
จริงเหรอ
ไอเอเพื่อนรักดีใจกับกูหน่อยกูยืนชิ่งชงเป็นแล้วแถมไม่ต้องให้แม่มาจับให้กูเฟี้ยวปะ
ทำไมอ่ะ เฮ้ยดีใจด้วยนั่นเพื่อนทิ้งจ่องเองไปแล้วยืนเยี่ยวไม่ต้องให้แม่จับแล้วดีใจด้วยเพื่อนฉลองเลย
เอครับผมเป็นญาติตังครับ บี เอ็น เค มีบัตรจับมือ
อ่ะ
ลุงอู๊ดจะมีบัตรทะลวงรูตุดไหมครับ
น้องบัตรทะลวงรูพ่อมึงเถอะ
ชีวิตนี้นอกจากจะลุ้นให้โดขึ้นจอต้องลุ้นให้เมืองไม่ไปทำอะไรโง่โง่อีก
จริงกูว่าหลายคนต้องลุ้น
ลาอะไรเท่าเกาะ
ลุ้นสองต่อ
ผิดเอาใหม่เมสซี่ถืออะไรแล้วนะลุงเอครับถ้าผมพูดอะไรต้องลงท้ายว่าเอาเลยเอาเลยนะ
ลุ้นว่ากูขึ้นไปทำอะไรโง่ๆไหมจริงครับ ครับ เอาเลยใช่ไหมอ่ะ
กดไลค์ให้ลุงเอ
เอาเลย
กดซับให้ลุงเอ
เอาเลย
สปอนเซอร์ขอถอนหมดนะ
เอาไม่เอา
ผลวิจัยออกมาว่ามิตรภาพไม่ได้แปลว่าพ่อมิตรเป็นตะภาพน้ำแต่อย่างใด
วิจัยอีกแล้ว น้องพ่อมีเป็นตะ
นกแสกแก
มันไม่ได้หมายความว่าพ่อมีเป็นตะภาพอยู่แล้วอีสัส
งูอะไรบินได้เงียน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 งูบ้านพ่อบินได้ควายอีสัตว์
ขอกระทืบปาก งูอะไรว่าบินได้ อืมกลายเป็นโง่ไปอีกกู
สวัสดีครับบังโตไว้จะแวะไปกินนะครับร้านเนื้อแท้
ไม่ใช่บางโตครับอันนั้นนี่บางต้วมเตี้ยมครับเนี่ย
ผมไปดูหงอคงมาลุงเอเป็นญาติกับพระถังหรอครับได้ยินเขาบอกตามิตรยายนุช
อามิตาพุทธครับไม่ใช่ตามิใจนุชครับฟังผิดนะครับน้อง
พรุ่งนี้ลุงเอจะปรับโดเนทเป็นสามร้อยไหมคะ
เวลาตาถังก็บอกอามิตาพุทธไม่ใช่ตามิใจนุชนี่อามิตาพุทธอย่างนี้ขอสักหนึ่งบทเพลงครับอาจารย์ไม้ล่มครับ
ใจดีแน่จริงปรับเหลือห้าบาทน้อย
ไม่ว่าจะสู
วันนี้โหวตบังอดดูคางซีโค
งเอ อเท่าไร ก็ไปถึ
ที่ปรับโดลงมาสิบบาทเพราะไม่เต้นใช่ไหมโดไม่ถึงเอไม่เต้น
ง ไม่ว่าจะสูง แค่ไหนก็ไป ถึงเอ
ลุงเอครับ
อไม่ว่าจะสูงเท่าไรก็ไปถึงเออ
ลาอาหารอะไรสั่งแล้วไม่ต้องรอติ๊กตอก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 เฉลยก๋วยเตี๋ยวไก่มาละ
ไม่ต้องอาย อาหารอะไรว่าสั่งแล้วไม่ต้องรอ อ๋อก๋วยเตี๋ยวไก่มาละ
นี่นะครับคู่แข่งเอเลนเยเกอร์เขาคือ
ครับ
เออุบลเยหมาในเขมรคุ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 ขวย
อ่า เอวบนเยหมานะครับคู่แข่งเอเลนเยเกอร์เอวบนเยหมาใช่
ลุงเอคามาอะไรเป็นผู้ให้กำเนิดติ๊กตอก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 มามามาแม่นุช
ครับ มาอะไรผู้ให้เป็นกำเนิด มาอะไร อ่ามาอะไรผู้กำเนิดมามามาแม่นูดมีปัญหานะครับ
ลุงเอขี้ คิ้วหรือหมอยยาย
น้องคิ้วครับไม่ใช่ หมวยยายพ่อมเถอะ
ถอยไปคนป่าจะเดิน วูโอวะวูปะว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 ูปะวูปะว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 ะอูโอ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 
ป่าจะเดินพ่อมึงเถอะ
ผมงงยายสอนให้ถอดรองเท้าใส่บาตรผมก็ใส่ลงไปคู่หนึ่งแถมคนให้ด้วยแต่พระท่านดูไม่ค่อยพอใจ
น้องพระท่านไม่กระโดดเตะมึงก็บุญแล้วน้องปรารถนานะจ๊ะ
ลูกอมกลิ่นตดของฤาษีตราฤาษีแอบดูดผีเสื้อสมุทรของแท้ต้องดูดผีเสื้อสมุทร
น้องของแท้พ่อมึงเถอะ
ลุงเบี้ยวเคิร์ฟผมอยากเลียแบบมุมมามจนสาวเซลเยลแตกทำไงได้บ้างเคิร์ฟ
น้องสาวเซลเยลแตกเฮียอะไรของมึงน้องซี่เฮียอะไร
ปัดกระสุนนะครับลุง ตั้งดาบแบบนี้ฟันหัวตัวเองทิ้งเหอะครับเครื่องหมายสี่เหลี่ยมหวังดี นักวิจัยเผยว่าการกระโดดตึกสามสิบชั้นไม่ได้ช่วยเพิ่มความเสียวขณะชักว่าวไวแต่อย่างใด
น้องไอ้พ่อมึงกระโดดตึกแล้วชูไปสามสิบชั้นน่ะ
ผลวิจัยบอกว่าลูกเสือเป็นลูกของคนไม่ได้เป็นลูกของเสือแต่อย่างใด
น้องมึงไม่ต้องมาวิจัยเรื่องปัญญาอ่อนแบบนี้ไอ้เหี้ยเป็นเรื่องวิจัยอะไรนักหนาวะ
ลุงเอคะหนูสารภาพความในใจตรงๆเลยนะคะ
ครับ แอบชอบลุงเอเหรอ เฮ้ย
หัวหนูมากๆเลยนะคะ โง่ ลุงครับมีควันข้างหลังครับหันหน่อยควันเผาศพพ่อมุงอะ ลุงเอเคิร์ฟเอคางสุเอตเอคางสุเอตเอคางสุเอต ลุงครับสร้างแพก็อันตรายนะครับถ้าสร้างใกล้งูจงอาง
กูไม่โง่ไปสร้างใกล้งูหรอกน้องมึงคนมันพ่อมึงสร้างแพใกล้งูจงอางกูไม่ไปหรอก
ทำไมไม่ชวนน้องผู้หญิงข้างหลังมานั่งเล่นด้วยกันครับผมเห็นน้องเขานั่งอยู่นานแล้ว
น้องเขาเหี้ยเลยน้อง
ลุงเอเคยมีอารมณ์กับแมวไหมครับ
เออมีอารมณ์กับแมวไหมกูเนี่ย
ลุงเอครับเนรมิตแปลละมาจากพ่อมิตรบวชเป็นเนนใช่ไหมครับ
อ่าเนรมิตนะครับมาจากพ่อมิตรบวชเป็นเนนหรือเปล่านะครับถามกู นะครับไปชื่นใจ
อยากลองให้ลุงเออาลูกแก้วยัดเข้าไปในรูทมินแล้วขมิบให้พุ่งออกมาใส่กล้องครับ
อ่าลองให้แบบเอาลูกแก้วยัดไปในรูแล้วพ่นมา
บุ๋มบุ๋มบุ๋ม
ทำได้ไหม
บุ๋มบุ๋ม
เฮ้ยเป็นอะไรอ่ะ
จมน้ำแต่ปลาจมน้ำบุ๋มบุ๋ม
อ่าปลาจมน้ำช่วยด้วยนะครับ
ลุงเอรู้ไหมคนที่กรีดเป็นคนที่ไหน
เป็นคนที่ไหน
ถ้ากรีดมันจะฝรั่งเศสถ้ากรีดยางจะอยู่ภาคใต้
อ่าถ้ากรีดจะอยู่แถวฝรั่งนะครับแต่ว่าถ้ากรีดยางจะอยู่ใต้
ลุงเอคางเนือนวิจัยพบว่าปลาตาเดียวเป็นปลาที่ดวงไม่ดีเพราะปลาตาเดียวไม่ค่อยโดนต้องปลาหลายตาถึงโดน
อ๋อปลาตาเดียวดวงไม่ดีนะครับ
ผมกำลังจะเข้า
ต้องปลาหลายๆตานะครับปลาที่ดวงดีนะครับถ้าปลาดวงไม่ดีจะปลาหลายตา
ป่าจะเดิน
เพราะปลาเรื่อยๆไงมันมันไม่โดนไม่วิ่งมันไม่โดนสักทีมองหาพ่อมึงเหรอปลาหาพ่อมึงเหรอกูก็อยากรู้ว่าปลาหาพ่อมึงเหรอ
ลุงเอครับผมขอได้ไหมครับตอบว่าได้ทีนะครับ
ได้
สำคัญมาก
ได้ได้ได้
ขอเลียรูอังปังแมนของลุงทีนึงนะครับ
คือรูส้นตีนมึงเถอะรูอังปังแมนไอ้เหี้ย
ลุงเบี้ยวเคิร์ฟไลฟ์สนุกมากๆเลยเคิร์ฟเดินไปเดินมาโง่ๆแบบนี้คนยังดูเยอะอยู่เลยเคิร์ฟ
มึงอย่าใช้คำว่าโง่พัฒนาการอยู่น้องตอนนี้
ทำตามนะครับตีลังกาหนึ่งแสนทีทำไม่ได้เป็นตุ๊ดไม่ทำเป็นเกย์
ให้พ่อมึงก็ทำไม่ได้หรอกตีลังกาหนึ่งแสนทีไอ้ควาย
ลุงเอครับผมขออนุญาตเอาแท่งเอเรนเยเกอร์ยัดรูเผื่อเหลือเผื่อขาดลุงนะครับ
น้องรูบ้านพ่อมึงอะรูเผื่อเหลือเผื่อขาด
ลุงเอเคยดูดเม็ดผู้หญิงไปเรื่อยๆจนมันหลุดคาปากมาไหมครับแต่พอยอยังเสียวอยู่เลยไม่บอกเขา
ยังเสียวอยู่พ่อมึงเหอะมึงพูดเรื่องอะไรไอ้หนุ่ม
งานวิจัยจากทางคองโกพบว่าคนที่ขนาดแท่งอับกลิ่นใหญ่เสียงจะเล็ก
ไม่จริงหรอก
นักวิจัยเผยงูทับสมิงคาไม่ใช่งูที่ไปทับเสือสมิงแต่อย่างใด
น้องงูไม่ไปทับเสือสมิงเลยไอ้เหี้ยมึงอย่าหลุดเถอะ
ลุงครับไม่ต้องเอากล้องถ่ายในรูก็ได้เดี๋ยวเพื่อนที่เป็นสถาปัตวาดรบกวนลุงช่วยแหกกว้างๆ
น้องไอ้เหี้ยนี่ก็จะล่อดักไว้ได้เป็นส้นตีนอะไรเนี่ยเฮ้ย
ลุงเอคะหนูเครียดมากเลยค่ะ
เป็นอะไร
หนูขออะไรอย่างหนึ่งได้ไหม
ได้สิครับเป็นอะไรอ่ะ
หนูขอเลียผ่าดากทีค่ะ
น้องมึงมามาอีสัตว์มันเลียผ่าดากกูสักทีมา
นักวิจัยเผยโกโจกับโกบออยนะไม่ได้เป็นญาติกันแต่อย่างใดหลังโกบอยลองกลางอาณาเขต
น้องโกบอยไม่กลางอาณาเขตหรอกมันคนละโกกันทำไมเม็ดตังโงปลูกไม่ได้เป็นอะไรคะน้อง เป็นอะไรจ๊ะ
เสือกฮือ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 
สัตว์ตายโหงซะมึงหวัง
ชอบมากมากเลยค่ะวันที่ลุงเอเดินไปฉี่ใต้ต้นโพแล้วตะโกนบอกผีในประเทศไทยตัวไหนก็ได้
น้องกูท้ายันผีเลยเหรออีดอก
เอคงไม่รู้หรอกว่ามีคนที่ห่วงใยเอมากกว่า daddy กับ mommy ของเอใช่แล้วเขาคือกรมสรรพากร
เนี่ย
สิบแปดผมหมดหนี้หมดสินแล้วครับขอขอบคุณที่แนะนำเว็บนะครับ
เอ้ย เอ้ย เอ้ยเอ้ย เอ้ย ปิดยอดปิด ปิดโดเน็ต ปิด
ผมเป็นโรคซึมเศร้าตอนนี้ดีขึ้นมาแล้วครับได้ดูลุง
ปิดยอดปิดยอด ปิดยอด
ลุงเอครับอีอ้วนอะแหละไอหัวป่วยเครื่องหมายสี่
ปิดยอดปิดยอด
อีสัตว์
ปิดยอดเลยโนม นี่แหละ ปิดยอดแล้ว สี่สิบไม่อ่าน สี่สิบไม่อ่านไอ้ยี่สิบมันบอกสี่สิบไม่อ่านสี่สี่พันอ่านอย่างไว น้องสี่สิบมึงชวนกูล่อดากไอ้เหี้ยไอ้เวรนั้นมันชวนกูล่อแต่ดากเออขอบคุณด้วยนะครับนะฮะนี่ก็เราบอกแล้วนะครับว่า แต่ว่าลุงเอมีแผนจะไปแบบถอยคอมใหม่อยู่นะครับนะตั้งงบไปสักใช้ได้อยู่ตั้งงบไปใช้ได้อยู่นะครับ กู อ้าว จบเลยไอ้สัตว์เฮ้ย ไม่ขายให้ครับ เจริญแล้วสปอนยังไม่เอากูอ่ะตอนนี้มึงก็คิดเอาอ่ะสปอนเซอร์ยังไม่ขายให้กูอ่ะกูจะไปซื้อที่ไหนได้ละมึงคิดดูอ่ะแว่นออฟตัสอ่ะกูไปขอแว่นเขาใหม่เขาบอกว่าไม่ไม่ขายให้กูเหมือนกันนะน้องตั้งแต่กูไปทำของเขาหักอ่ะเขาบอกให้ทดสอบความทนทานในไลฟ์กูก็ทดสอบมันก็หักจริงอ่ะแต่ว่ากว่าจะหักก็หลายทีอยู่อ่ะแต่ก็ถือว่าทนทานแข็งแรงอยู่ เนี่ยแว่นออฟตัสก็มึงเชื่อไหมเนี่ยกูไปทำแว่นเขาแตกหมดเนี่ยเนี่ยกูเคลี้ยงจนแตกหมดนะเขาไม่ให้กูละเขาบอกเขาบอกเองให้ทนทานกูก็ซัดให้จนแตกด้วยกูอยากรู้ว่ากี่ทีแตก กูผิดอะไรวะแว่นออฟตัสเหมือนกัน กูเคลี้ยงจนแตกอ่ะเขาเขาบอกให้ทดทดสอบความทนทานกูว่าล้อจนแตกอ่ะพวกมึงอายุอ่ะก็อยู่ในเหตุการณ์กันหมดอ่ะกูผิดเฉยอ่ะแล้วมึงดูสปอนเซอร์ต้นตีนอะไรถงงูเหลือมให้กูเนี่ยมึงเคยเห็นไหมประเทศไทยเนี่ย ถงงูเหลือมไอ้เหี้ยตอนเปิดกูเกือบตายใส่มาในกล่องมึงรักกันมึงดูสปอนเซอร์รักกูทั้งนั้นน่ะเนี่ย จีบีดก็จะทำอะไรแปลกๆไม่รู้ไอ้เหี้ยเอาจีบีดไปหุงข้าวแล้วก็ให้กูมาด่าแล้วก็ไอ้เด็กมาด่ากูต่ออีกว่าเออเขาทำจริง มึงดูอะเหวอหมดอะไอ้เหี้ยเหวออย่างสปอน จีบีดเหี้ยอะไรไปเจียวไข่กูจะหลุดจะเคซี่ไปเลยอะน้อง